ครับเผยสถานะนะครับ ที่ทุกคนต้องรู้นะครับ แล้วก็มีการตรวจสอบนะครับ ว่าเราจะได้เงิน 5,000 บาทจากการเยียวยาของรัฐบาล หรือไม่นะครับ ก็ผมก็จะมา แจ้งว่าต้องทำยังไงนะครับ ก็เข้าไปที่ www นะครับเราไม่ทิ้งกัน .com นะครับ ก็กดไปที่ตรวจสอบสถานะนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็เตรียมบัตรประชาชนมานะครับ แล้วก็กดหมายเลขบัตรประชาชน วันเดือนปีเกิดนะครับ แล้วก็หมายเลขโทรศัพท์นะครับ สถานะแต่ละคนก็จะขึ้นไม่เหมือนกันนะครับ ไม่ผ่านนะครับก็จะมีเขียนคำว่าไม่พบข้อมูลนะครับ สำหรับคนที่มีลุ้นนะครับ 50-50 ก็จะอยู่ระหว่างการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่รัฐนะครับ แล้วก็สถานะสุดท้ายนะครับ ก็สำหรับผู้ที่ผ่านนะครับ ก็เช็คหลายๆคนก็ขึ้นสถานะอยู่ระหว่างปรับปรุงการลงทะเบียนของท่านนะครับ อันนี้คือผ่านแน่นอนนะครับ